เพราะอุบัติเหตุทางถนน เป็นสาเหตุหลักของการเสียชีวิตของประชากรโลก องค์การสหประชาชาติจึงประกาศให้ปีค.ศ. 2554 ถึง 2563 เป็นทศวรรษแห่งความปลอดภัยทางถนน เป็น 10 ปีที่จะทำทุกวิถีทาง เพื่อเป้าหมายเดียวคือลดการเสียชีวิต โดยเฉพาะที่เกิดขึ้นกับผู้ขับหรือผู้ซ้อนท้ายจักรยานยนต์ที่ไม่สวมหมวกกันน็อก ผมจึงอยากชักชวนทุกท่านร่วมกันบอกกล่าวตักเตือนคนในครอบครัวเพื่อนฝูงเมื่อเห็นว่าไม่สวมหมวกกันน็อกเพื่อสร้างให้ 10 ปีนี้เป็น 10 ปีที่จะร่วมมือกันลดอุบัติเหตุบนท้องถนน เป็น 10 ปีที่จะลดการสูญเสีย เป็น 10 ปีที่ถนนทุกสายในเมืองไทยไม่ว่าเล็กหรือใหญ่ปลอดภัยมากขึ้น อย่าลืมหมวกกันน็อกนะครับ ทศวรรษแห่งความปลอดภัยทางถนน พ.ศ. 2554 ถึง 2563